การเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสมาชิกสภากทมกลับมาอีกครั้งหลังการเลือกตั้งผู้ว่ากทมถูกแช่แข็งจากการรัฐประหารนานกว่า 9 ปีส่วนการเลือกตั้งใหญ่สมาชิกสภากทมเกิดขึ้นครั้งล่าสุดเมื่อเกือบ 12 ปีก่อน โดยวันนี้ 31 มีนาคม 2565 เป็นวันรับสมัครผู้ว่ากทมและสก.วันแรกขณะที่วันเลือกตั้งกาบัตรลงคะแนนคือวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักทั้งผู้สมัครทั้งกองเชียร์ทั้งสื่อมวลชน มีผู้สมัครจำนวน 14 คนที่เดินทางมาสมัครก่อนเวลา 8:30 น.ทำให้ต้องมีการจับสลากเลือกหมายเลขผู้สมัครขึ้น
ย้ำความมั่นใจหน่อยครับ
มั่นใจครับคือเราทำเต็มที่ครับแล้วแต่ประชาชนตัดสินใจแล้วครับแต่ที่ผ่านมาผมว่าเราเดินไม่หยุดเราทำงานทำงานทำงานมาตลอดเราเข้าใจปัญหาเรามุ่งมั่นแล้วเราก็ตั้งใจจริงครับก็คิดว่าเราพร้อมเต็มที่ครับ
เราอาจจะยังอายุไม่เยอะแต่มีโอกาสได้บริหารในหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นอดีตสสแบบเขตหรือว่าจะเป็นรองผู้ว่ามาเกือบ4ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างที่เราเห็นเราได้ทำแต่อาจจะบางอย่างอำนาจเราไม่ถึงหรือเราไม่ได้รับมอบหมายเนี่ยแล้วเราเก็บมาตลอดนะครับว่าเก็บมาจากพี่น้องประชาชนที่ร้องมาเนี่ยเอามาเขียนเป็นนโยบายในคราวนี้
ผมคิดว่าจุดยืนทางการเมืองและจุดยืนในการบริหารเมืองของผมณวันนี้ยังไม่เห็นมีใครเหมือนนะในการคืนความเป็นธรรมให้กับเมืองคืนเมืองที่เป็นธรรมให้กับคนและการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนคนกรุงเทพณวันนี้ผมคิดว่าเราบริหารกรุงเทพไม่ได้หรอกถ้าเราต้องเว้นวรรคให้กับอภิสิทธิ์ชน
ผมจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากทมไม่เคยทำสิ่งที่อยู่ในใจประชาชนว่าทำไมกทมไม่ทำนู่นทำไมกทมไม่ทำนี่ทั้งหมดนี้จะต้องทำและก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาแบบไม่ลูบหน้าปะจมูก
ถ้าดิฉันสามารถที่จะได้รับอำนาจในการเข้าไปบริหารกทมดิฉันจะเข้าไปจัดการสะสางและล้างบางการทุจริตคอร์รัปชันถ้ามีตรงส่วนไหนดิฉันจะล้างบางค่ะ
เรื่องมันมีต้องทำเยอะเลยแต่เรื่องแรกที่จะทำพี่น้องประชาชนต้องฟังไว้เลยนะเลือกพฤษภากว่าจะประกาศผลให้ผมเป็นผู้ว่าก็ประมาณมิถุนาฝนมาพอดีเลยผมจะทำให้จุดน้ำท่วมเนี่ยเหลือ9จุดให้มันลดน้อยลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
แต่สิ่งที่ผมจะทำก็คือทำให้เมืองนี้ทุกคนได้รับการดูแลอย่างเป็นธรรมที่สุดนะไม่ว่าท่านจะวัยใดเพศใดอาชีพอะไรก็ตามนะครับผู้ว่ากทมจะต้องดูแลท่านให้เมืองนี้เป็นเมืองที่มีคุณภาพเปลี่ยนไปจากเดิมให้ได้นะครับ
ปลัดกรุงเทพมหานครแถลงสรุปเมื่อเวลา 16 นาฬิกาว่ามีผู้สมัครผู้ว่ากทมในวันแรก 20 คนขณะที่ผู้สมัครสก.รวม 50 เขตมีทั้งสิ้น 343 คนการรับสมัครจะมีต่อไปจนถึงวันที่ 4 เมษายนและจากนี้คงได้เห็นผู้สมัครแต่ละคนเดินหน้าหาเสียงแบบเต็มสูบขณะที่ในอดีตมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมมาแล้ว 10 ครั้งใครจะเป็นผู้คว้าชัยในครั้งนี้ต้องติดตาม